สวัสดีครับสู่รายการ DSG Gamer DSG ที วี นะครับ เรามาอยู่ใน Far Cry สาม วันนี้เราจะมาสังหารมันด้วยอาวุธนี้กันครับ ว่ามันจะใช้ได้ดียังไง ลองดูครับ นี่เราได้มาสตูเรียบร้อยแล้ว มาครบละ
It's hot. Oh!
มันเป็นตายไปแล้ว
I can't believe you got
Fuck me, motherfucker! Fuck me! Where'd you go? Keep playing with me, bitch! I'll find you!
นักเรียน
Ah! Hey, I'm hit!
อุ้ยเชี่ยไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
Get it! Fire! Fire!
เผาเผาเผา
Holy fucking shit!
ครับตอนนี้เราโดนอื้อหือ
He's not here!
ชิบหายละ
I'm hit!
มาแล้วกูโดนแล้ว เดี๋ยวต้องเรียกกำลังเสริมครับเรียกกำลังเสริมไปไปแล้ว เอ้ยอย่าไล่กู อย่าทำกู ไปแล้วครับ ครับ ตัวต่อไปครับ เผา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 เอ้ย อาวุธสังหารโคตรโหดครับ ต้องเผาเผาเผา เผา <laughs> โห มาเยอะนะกูให้เลย กูยอมรับ สู้มึงไม่ได้ เฮ้ยเฮียหิวหิวหิว เออสดใสสดใสครับอุ้ย อุ้ยกูสดใสร่าเริง ถ้าไม่มี เอากูจังเลยนะครับเอากูจังเลยนะครับ อุ้ยตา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 ยชิดอือไวอาก้าครับ ต้องสู้ว่ะ เฮ้ยเออหิวหิว ขอฆ่าหมาด้วยวุธแล้วกันขอ เอ้ย กูรู้สูตรแล้วเฮีย อืมกูเผาเลย
You've got nowhere to hide.
ผลักไม่ตำบลทั้งตำบล อุ้ย เผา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  หิวกระ
Hey! I'm gonna eat you alive!
ครับวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งไปหามัน งงงงงง งง ฮึ จบอย่างเท่ อือหือ อย่าดูถูกนะครับแค่นี้ก็ถล่มได้ทั้งมือได้ทั้งกลุ่มนะครับ อืมรูท โด นะครับเดี๋ยวขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ